ที่นี่คือศูนย์เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำอินทรีย์คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับในศูนย์นี้ก็คือเรามีการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำแบบปลอดสารพิษแหละครับ หรือการ ลดการใช้ยาปฏิชีวนะโดย ใช้สมุนไพรครับ โปรไบโอติกพรีไบโอติกหรือ พวก bioactive compound ต่างๆนะครับร่วมกับที่เราใช้ระบบ Biofloc ก็เป็นระบบที่จะสามารถลดต้นทุนประหยัดน้ำและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ โอเคครับก็คือเราเขาใช้ Biofloc ก็คือเอาเช่นตัวอย่างตอนนี้เราให้ปลากิน100 กรัมนะครับ แล้วใน100 กรัมนั้นก็คือเขาจะสะสมในตัวปลาก็คือ 20-30% นะครับส่วน 70-80% นั้นก็จะอยู่ในน้ำในรูปแบบของไนโตรเจนนะครับแล้วรูปแบบไนโตรเจนนี้ก็คือส่วนใหญ่จะเป็น toxic เลย ก็คือจะทำร้ายปลาหรือสัตว์น้ำต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นก็คือไอเดียของเราก็คือเราจะใช้เป็นแหล่งคาร์บอนลงมานะครับเช่นพวกกากน้ำตาลนะครับเพื่อจะสร้างกลุ่มแบคทีเรีย จำนวนที่มากขึ้นแล้วก็กลุ่มแบคทีเรียก็คือจะช่วยดูดซึมพวกไนโตรเจนแล้วก็จะทำให้น้ำสะอาดขึ้นนะครับก็คือจะใช้แบคทีเรียเพื่อจะรักษาคุณภาพน้ำแล้วเมื่อกลุ่มแบคทีเรียเพิ่มขึ้นในจำนวนมากก็คือเขาเกาะเป็นกลุ่ม กลุ่มนี้ก็คือมีทั้งจุลินทรีย์มีแบคทีเรียแล้วก็มีโปรโตซัวต่างๆแล้วก็ กลับมาเป็นอาหารปลาอีกรอบหนึ่งอันก็คือเป็นการที่เรา เอาของเสียกลับมาเป็นอาหารปลาอีกรอบหนึ่งครับ ครับเกี่ยวข้องกับ BCG ก็คือตอนนี้ในไอเดียของเราก็คือเป็นเรื่องของ zero waste นะครับ รูปแบบแรกก็คือเราจะใช้พวกวัตถุดิบเหลือทิ้งจากทางด้านเกษตรเช่นพวก เมล็ดพวกเปลือกหรือพวกซังข้าวโพดนะครับหรือพวก ชานออยล์นะครับก็คือกลับมาทำเป็นอาหารปลาเพื่อลดต้นทุนนะครับ อันนั้น แล้วก็รูปแบบที่2ก็คือเราใช้ระบบ Biofloc ครับระบบ Biofloc ก็คือเป็นระบบที่เราเรียกว่าเป็นระบบที่ประหยัดน้ำและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยเลยครับในระบบนี้ก็คือเราจะมีการที่ลดการ ถ่ายของเสียไปสิ่งแวดล้อมนะครับอันนั้นก็คือถ้าเราใช้วัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรรวมกับระบบ Biofloc ก็คือเราสามารถ ช่วยลดต้นทุนในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำก็คือจะเป็นการที่เพิ่มกำไรให้เกษตรกรได้มากเลยครับครับก็คือตอนนี้ในระบบ Biofloc ก็คือเราทดลองหลักก็คือเรื่องของปลาลินนะครับ แล้วแผนของเราก็คือเราจะทดลองพวก สัตว์น้ำต่างๆเช่นพวกกุ้งฝอยกุ้งกามกามหรือ กุ้งขาวนะครับก็เป็นที่ นิยมเลี้ยงในระบบ Biofloc ได้นะครับ รวมถึงที่แผนที่2ที่เราทำก็คือการที่เราใช้วัตถุดิบวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรหรือวัตถุเหลือทิ้งต่างๆที่ ทำเป็นอาหารเพื่อลดต้นทุนด้วยนะครับ อีกที่แผนที่3ที่เราจะทำก็คือเป็นการรวม การที่เราเรียกว่าอะควาโปนิกนะครับก็คือใช้น้ำจากระบบ Biofloc เพื่อปลูก พืชผักแล้วก็เอาน้ำนั้นนะก็คือกลับมาใช้อีกรอบหนึ่งคือเป็นการประหยัดน้ำนะครับอันนี้เป็นแผนที่เราจะทำในอนาคตนะครับ